สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาเจอกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้ออกมานอกบ้านอีกแล้ว รู้ไหมว่านุ้ยจะชวนเพื่อนๆมาทำอะไร ฮ่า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  ต้มน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ก็ไอที่ทำไว้ของปีที่แล้วก็หมดสต็อกแล้วนะคะ นุ้ยทำปีละครั้งนะคะ ช่วงหน้าหนาวเพราะว่า กลิ่นมันจะได้ไม่ รบกวนชาวบ้านเขามากนะ นี่ก็ออกมานอกบ้านนะ ต้มในบ้านไม่ได้ค่ะ กลิ่นฟุ้งกระจาย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ดีกว่าว่านุ้ยมี อะไรมั่งใส่อะไรมั่งนะคะ ไปดูกันเลย
นี่ค่ะส่วนผสมนุ้ยนะคะนุ้ยก็จะมี น้ำปลานะคะ น้ำปลาอะไรก็ได้นะคะ2 ขวดเนาะแล้วก็มี น้ำปลาร้านะคะ ของพันท้ายนรสิงห์เนาะนุ้ยก็ซื้อมาผสมกันเนาะ1 ขวดนะคะ แล้วก็ ปลาร้าปลากระดี่นะคะ สูตรผสมปลากระดี่นะ ปลาร้าโม่นะ1 กิโลนะคะ นี่1 กิโลนะคะ แล้วก็กระเทียมดอง น้ำปูนะคะ น้ำปูนะคะ สีเขาจะได้ออก สวยงามนิดนึงนะ แล้วก็กะปิค่ะ สับปะรด น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ก็อาจจะมีเยอะนิดหน่อยนะคะ นิดนึงเนาะ แต่ก็ ทำทีก็เก็บไว้กินได้เป็นปีเลย ก็โอเคค่ะ อยู่ที่นี่เพราะว่าปลาร้ามัน ไม่ค่อยถูกใจเรานะคะ เราก็เลยต้องทำเอง โอเคค่ะ ไปลงมือทำกันเลย
นี่ค่ะหม้อก็ใช้หม้อใบใหญ่หน่อยนะคะนี่ก็มีเตาแก๊สเตาแก๊สไฟฟ้า ไม่ใช่เตาแก๊สสิเตาไฟฟ้านะคะ เตาไฟฟ้าแล้วก็ ใช้ตัวนี้วางด้วยเพราะว่าถ้าวางติดตรงนี้ มัน ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เคยลองแล้วแล้วก็ มันก็เร็วดีนะ แต่ว่านุ้ยว่า หรือว่าจะไม่ต้องลองดี ไม่ต้องลองดีกว่าเนาะ เอาออกวางไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะอย่าเพิ่งเปิดไฟ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ใส่ตัวปลาร้าลงไปก่อนเลยนะคะ เนี่ยค่ะปลาร้า1 กิโลนะนี่นะคะ ใส่ปลาร้าลงไปเลยนะคะ โอ้ย เอาออกยาก เดี๋ยวขอเอาออกจากกระปุกนะคะเขาแพ็คมาดีมากเลยเนาะ ส่งมาเมืองนอก อันนี้สั่งซื้อกับคนไทยที่เขาขายนะที่นี่โอ้เขามีช้อนให้ด้วย แต่มันแตกแล้วอะ โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ1 กิโล นะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นโอเคเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ไป อุ้ยแมวก็มายุ่งจริงๆเลย ไป นะคะ มีน้ำมันด้วยใส่ลงไปเลยนะคะ น่าจะเป็นน้ำปลา
ขอบอกว่าปลาร้า นี่ค่ะปลาร้าอร่อยมากนะคะปลาร้า ต่อไปก็ ใส่เนี่ยค่ะน้ำปลาร้านะคะ ค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย ลมซะด้วยสิวันนี้ นะคะ หมดแล้วแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ นี่ค่ะน้ำปลา โอ้เดี๋ยวต้องเปิดใหญ่ละ ค่ะเปิดมาแล้วนะเปิดทั้งจุกเลย2 ขวดนะคะใส่ลงไปเลย เรียบร้อย2 ขวดแล้วก็ นี่ใส่สับปะรดนะคะสับปะรดหั่นชิ้นหั่นแว่นแล้วแต่นะคะ ใส่ลงไปเลย4 แว่น นะคะ แล้วก็ กระเทียมดองค่ะกระเทียมดอง นะ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่นะ สูตรของแม่นุ้ยเองแล้วก็เพราะว่าแม่เคยขายส้มตำมาก่อนนะคะ เนี่ยกระเทียมดอง กระเทียมดองเป็นหัวหัวเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยเอาน้ำมันใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็คุณน้าเองเป็นเพื่อนของแม่นะคะก็ยังทำขายนะคะสูตรนี้ ก็คล้ายๆกันกับสูตรทั่วๆไป ขอใส่น้ำกระเทียมดองลงไปก่อน จะได้หวานๆนะ แล้วก็กระเทียมดอง ใส่ลงไปเลยค่ะ เอารสชาตินะคะปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ รสชาติเนี่ย ปรุงตามที่เราชอบเลยนะ โอเคนี่ใส่หัวหนึ่งพอแล้วก็กะปิค่ะกะปินะคะอย่าลืมกะปิ นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กะปิเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ วิว่าใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วมันอร่อยกลมกล่อมมากกว่ากันอ่ะ อันนี้จะเป็นสีก้อนนะคะ สีก้อนนี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ <laughs> น้ำปูนะคะ น้ำปู เดี๋ยวขอเอากะปิออกก่อนเนี่ยน้ำปู ก็เพิ่มสีสันด้วยนะคะนี่ก็จะใส่หมด กระปุกเลยกระปุกเล็กๆเองนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ โอ้ย มันไม่ออกอ่ะ <laughs> ไม่ได้เอาช้อนมาโอเคออกแล้ว นะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มเข้าไป นะคะ กะปริมาณเอาแล้วก็เปิดไฟได้เลยค่ะ นะคะ ก็ค่อยๆต้มไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาคอยสังเกตเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ขอต้มไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้ยก็พยายามให้ทุกคน ทุกอย่างนะคะ พวกกะปิ น้ำปูปลาร้านะคะ ปลาร้าดีจังเลยค่ะ เขาเป็นปลาร้าที่เขา เหมือนกับเขาบดมาแล้วอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะละลายเร็ว แล้วก็พวกน้ำตาลนะคะ ให้เขาละลายนะคะ คนให้เขาละลายนะคะ จะได้ไม่ต้องต้มนานเนาะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลยังละลายไม่หมดนะคะ น้ำปูอะไรด้วยนะคะ กระปงกะปินะคะ พยายามคนให้เขาละลาย เร็วๆนะจะได้ไม่ต้องต้มนานๆ ปลาร้านี้ดีมากค่ะ หอมอร่อยมากเลย เดี๋ยวต้องสั่งมาไว้อีกแล้ว <laughs> เขาแพ็คดีมากเลยนะคะ เนี่ยสีก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะได้สี ดำมากกว่านี้นะคะ ก็ใส่น้ำปูเพิ่มก็ได้ นะคะ เดี๋ยวนุ้ยว่าจะไปเอามาใส่อีกสักกระปุกหนึ่งน่าจะโอเค เมื่อกี้นุ้ยใส่น้ำเพิ่มไปอีกแก้วหนึ่งนะคะ แก้วนี้ค่ะ แก้วนี้นะคะ ประมาณลิ500น่าจะ700นะคะ700 ml ใส่น้ำไปประมาณเกือบ2 ลิตรอะค่ะ ใส่น้ำเพิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ คนให้เขาละลายแล้วก็ หรือว่าใครจะปิดฝาไว้แล้วก็ค่อยมาหมั่นคนก็ได้นะคะ ค่อยมาหมั่นคนเอาก็ได้นะอ่ะปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ นี่ค่ะนี่เอาน้ำปู มาใส่อีกกระปุกหนึ่งนะคะ สีเขาจะได้สวยๆนะ นี่ยังไม่ค่อยชอบสี สีเขายังเป็นสีน้ำตาลอ่อนอยู่เลยนะคะ อยากให้สีเขาเข้มๆกว่านี้ ก็เดี๋ยวใส่น้ำปูเพิ่ม นะคะ เป็น2กระปุกนะ กระปุกเล็กนะคะไม่ หน้าปุกน่าจะประมาณ505เท่าไหร่ไม่รู้อะ <laughs> เขาไม่ได้บอกมา น้ำปูอย่างดีนะคะ ก็ใส่เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวขอไปเอาช้อนมาตักก่อนดีกว่า นะคะ ใส่ลงไปอีก สีเขาจะได้สวยๆ ดำๆแดงๆนะคะ เวลาตำส้มตำออกมาจะได้น่าอร่อย โอ้ย เหนียวมาก นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่รู้เลยนะเนี่ยเขาทำกันยังไงเนี่ยน้ำปูเนี่ย <laughs> แต่ก่อนอยู่บ้านอยู่เมืองไทยก็ไม่เคยได้มานั่งทำเองอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่เมืองนอกนะ ปลาร้ามันไม่ได้ดั่งใจเราเนาะตำส้มตำเราไม่อร่อยเราก็ทำไงได้มันก็ต้องทำเองทุกอย่างอะค่ะอยู่ที่นี่เนาะ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน อย่างว่าล่ะเนาะ เนี่ยค่ะอยู่เมืองไทยอะสุขสุดแล้วเพื่อนๆเอ้ย ใส่ลงไปนะคะเนี่ย ล้างหน่อย เสียดาย นี่ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ปล่อยเขาต้มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาเดือดแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้น้ำปลาร้าเราก็เดือดแล้วนะคะ เห็นไหม เดือดแล้วฟองเต็มเลยเดี๋ยวต้องมาตักฟองออกนะคะ ก็ดูให้สับปะรดเขาเปื่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้ต้มอีกไปสักพักหนึ่งเนาะ ให้สับปะรดเขาเปื่อยให้น้ำสับปะรดเขาออกมาหน่อยหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะเดี๋ยวต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ปิดฝาไว้ โอเคค่ะเพื่อนๆนุ้ยก็ต้มเอาให้ได้ประมาณนี้ก็พอนะคะเพราะว่า ปลาร้าอะไรเขาก็เปื่อยหมดแล้วนะคะเนี่ย ประมาณนี้นะต้มไม่นานค่ะปลาร้านี้ปลาร้าเขาบดมาแล้วนะคะเนี่ยให้สับปะรดเขาไอ้นี่ก็พอแหละ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยให้เย็นแล้วก็ไปกรอกใส่ขวดกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะปลาร้าเราก็ อุ่นๆแล้วเนาะ เดี๋ยวก็มากรอกใส่ขวดกันเลย อันนี้ไม่ต้องกรองนะคะ เพราะว่าปลาร้าเนี่ย ไม่มีกากแล้วนะคะ ดู นะคะ ไม่มีกากแล้วนะ เพราะว่าเขาบดมาแล้ว ก็ยังอุ่นๆอยู่นะ ก็เดี๋ยวนี้จะกรอกลงขวดเลยนะคะ กรอกใส่ภาชนะเลย ภาชนะที่เราจะใส่นี้ก็ ให้ล้างทำความสะอาดด้วย ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำปลาเก่าที่นุ้ยเอามาเทใส่เนาะ ก็ เอาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ กรอกใส่ไว้เลย เห็นไหมคะ โอ้ย หอมเชียว หอมมากค่ะ คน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 ก้นก้นมันขึ้นมาหน่อย นี่ นี่ค่ะ โอ้โห น่าทานมาก ท่าทางเห็นแล้วก็อยากกินส้มตำแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นะคะ ได้กินเป็นปีค่ะ ปีหนึ่งต้มครั้งเดียวนะคะนุ้ย เพราะว่าไม่ค่อยได้กิน ส้มตำบ่อย หรือว่าใช้เมนู ก็ใช้อะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็กิน ถือว่าทุกวันไหมก็แทบทุกวันค่ะ แต่ก็ต้องต้มนอกบ้านเนาะ ต้มในบ้านก็สงสารคน <laughs> ที่นี่นะคะ ได้1ขวดแล้วนะคะ ขวดที่2นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เห็นไหม ฝาเนี้ยก็ปิดลงไปเลย นี่ค่ะ โอ้ยังร้อนอยู่เลย นึกว่าเย็นแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขวดต่อไป นะคะ ขวดต่อไปก็จัดการเหมือนเดิม โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้ขอกรอกให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเคค่ะ เราก็ได้น้ำปลาร้ามาประมาณนี้นะคะ ก็เป็น2ขวดน้ำปลา แล้วก็ขวดอะไรนะ น้ำปลาร้าอันเก่ามานะคะ แล้วก็2ขวดนี้แต่ก่อนเป็นขวดน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็น้ำผึ้ง อันนี้ก็เป็นขวดใส่พวก ของดองอะไรที่นี่นะคะ ก็มาเก็บมา ใส่มาได้อีกนิดหน่อย นี่เอากระเทียมดองใส่เข้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้มีรสชาติ เนาะ ขวดนี้ก็มีกระเทียมดองค่ะ เพราะว่า ปากเขาใหญ่ใส่ได้ อันอื่นใส่ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีไว้กินทั้งปีค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ทำเองนะคะ อยู่นี่ ซื้อมันก็ซื้อได้ค่ะ แต่ราคามันค่อนข้างแพงอะค่ะ ที่ของไทยเนาะที่นำเข้ามา เลยว่าต้มเองก็ได้เนาะสูตรเราก็มีสูตรของที่บ้านอยู่แล้วเนาะ ก็ยังไงก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นตัวอย่างเพื่อนๆเนาะว่าอยู่ต่างประเทศก็ถ้าอยากกินน้ำปลาร้า เราก็สามารถต้มกินเองได้นะคะ ไม่ได้ยากแต่ว่า อาจจะต้องมีเรื่องกลิ่นรบกวนกับเพื่อนบ้านหรืออะไรบ้างก็เลือกเวลาที่เพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านแล้วกันเนาะ <laughs> หรือว่าคนที่บ้านไม่อยู่บ้านนะคะ ต้มน้ำปลาร้ากัน นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นุ้ยก็ฝากไว้เท่านี้ละกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้นุ้ยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะก็วันนี้ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย